สวัสดีครับ จะมารีวิวนะผม เจ้า New Shape นะครับผม New Shape ตัวโคโลราโดนะครับ ตัวสูงโรงงานนะครับผมมาชมครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผมแอร์หนาวๆช่ำๆเลยครับของแต่งภายในนะครับ มีเบาะหนึ่งคู่นะครับผมสวยๆนะครับพวงมาลัยนะครับ วัด boost วัดแรงดันนะครับ แล้วก็มือโหนนะครับผม กระจกเป็นไฟฟ้านะครับผม กระจกไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานนะครับ มองข้างปรับไฟฟ้าไม่ได้แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นกระจกคาร์บไปแล้วนะครับ ประตูคาร์บอนนะครับ ฝาหน้าคาร์บอน ฝาท้ายคาร์บอนบวกฝาใสนะครับผม จัดทรงมาให้หล่อๆเลยนะครับทำยีราฟแคะนะครับ ล้อยางใหม่ๆนะครับ ใช้กันยาวๆแล้วผมอันนี้นะครับ ทีเด็ดทีเด็ดเลยนะครับ ทีเด็ดอยู่ที่ห้องเครื่องเลยครับ เดี๋ยวเปิดไฟ ระบบฟงระบบไฟติดครบนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟด้วยเลย ทีเด็ดอยู่ที่ห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์เป็นสองพันห้านะครับ เทอร์โบคู่นะครับ โบลูกแรกนะครับผม เป็นโบสามพันปากสี่สี่ลูกสองเป็น เอฟ ห้านะครับใหม่ๆเลยนะครับระบบน้ำมันอินเตอร์หม้อน้ำปีเนียมพัดลมไฟฟ้านะครับ ประมาณนี้เลยห้องเครื่องโล่งๆสวยๆเลยนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่นะครับ โลโก้เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟหน้าติดครบนะครับ ไฟตะมงต้นหมอกติดครบเลยนะครับผม จัดทรงไม้โคตรหล่อเลยนะครับ ฝาหน้าคาร์บอน ประตูคาร์บอนนะครับกระจกคาร์บสแควร์นะครับโช้คสี่ต้นนะครับผมโช้คช่วงลงช่วงล่างดีไม่มีดังนะครับ คาร์บอนคาร์บอนก็ยังสวยนะครับผม ราคาเบาๆนะครับคันนี้ใครหาใช้งานนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ นี่ครับฝาท้าย คาร์บอนเจาะใสหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่ย้ายไว้หลังนะครับผม สวยๆเลยนะครับ New Shape โคโลราโดนะครับ มาฟังเสียงครับ ขับดีขับสนุกแน่นอนครับผมโลโบคู่ ฟันสวยๆครับ ไปทำเองหมดเกินแน่นอนนะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้ครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ รถอยู่อยุธยาเสนาครับ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ